สวัสดีค่ะ เป้าหมายของธกสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ก็คือต้องการจะเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ด้วยการดึงสินค้าเกษตรที่พี่น้องเกษตรกรผลิตได้มาทำตลาดเอง เพื่อต้องการยกระดับราคาผลผลิตทางการเกษตรค่ะ โดยมีแนวคิดที่จะดึงผลผลิตหลัก เก้า ชนิด อย่างเช่นข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด เป็นต้นนะคะ มารวบรวมเพื่อทำตลาดในราคาที่เหมาะสมค่ะและวันนี้รายการธกสเพื่อนชุมชนได้ติดตามลงพื้นที่ไปกับธกส ไปดูการประชุมร่วมกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
เกษตรกรเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการทำการตลาดนะครับ วันนี้ก็เลยเตรียมความพร้อมของการผลิตเพื่อป้อนสู่ตลาดในพื้นที่ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเช็คดูว่ามีความสม่ำเสมอแน่นอนแล้ว เราจะนำสินค้าพวกนี้เข้าสู่ห้าง ซึ่งเป็นตลาดสูง ตลาดที่มีความสามารถมีศักยภาพในการที่จะซื้อสินค้าอาหารที่มีทั้งคุณภาพของสินค้าในตัวของมันเอง แล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้าง เนื่องจากไม่มีไม่มีการใช้สารเคมีเลย
ก็คือเกษตรกร พอเห็น เอ่อเพื่อนมีรายได้ ก็มาปลูกปลูกแล้วเอามาขาย ทีนี้ตลาดก็ไปไม่ค่อยได้อะค่ะ ก็เลยอยากให้ทางธกสค่ะช่วยในเรื่องตลาดค่ะก็อยากให้เข้ามาช่วยค่ะ เพราะว่าเกษตรกรตอนนี้ก็อยากหันมาทางเกษตรอินทรีย์มากอะค่ะ
ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบทค่ะ และวันนี้รายการธกสเพื่อนชุมชนหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ธกส ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท